เห็นไหมเราพัฒนา
เป็นเกาหลีใต้
แล้วมีอะไรอีกนะ
อโศกนี่ก็เกาเหมือนกันนะ
SD โซน SD ใช่ป่ะ SD ครับ SD ครับ
มาหนึ่งคนท้วน
หนึ่งคนด้วน อีกโซนหนึ่งรู้สึกจะชื่ออะไรนะ N เน็ก N เน็ก N เน็กจำได้ไหมที่คอยทำหนังสือพิมพ์ฟุตบอลตลอดเวลา ไม่มาใช่ไหมไม่เป็นไรเราจำก็ได้ก็เอเอคาทา ตอบน่ารักตอบน่ารักหน่อยคุณลุงก็อยู่โซนตอบน่ารักคนเดียว
ก็หนึ่งคนท้วน
อ้าว ถ่าย ตอบน่ารักครับ
มันมากไหมเธอ
หน้าใส่หัวไม่ใช่
ฉันแค่ขี่แฟนทอมอยู่แบบว่ารอบนอกเชียงใหม่เหรอไปแม่ฮ่องสอนไปอะไรอย่างนี้เอง
ยาย มีอะไรอีกนะ โซนเพลงโซนเพลงโซนเพลงอีกโซนเพลงมาไม่ได้โซนเพลงติดเกาะอยู่กับหนุ่มๆ ดูได้ทางเฟซบุ๊กนะ
โอ้โหพกมาเลยเหรอ
เอาอุปกรณ์อันนี้อุปกรณ์ในการออกทริป
ฉันหาเอง
นะ เดี๋ยวไปถาม เสียปลานี่อยู่โซนอะไรครับตอนนั้น โซนเสีย ไดมอนด์ไม่ lady zone lady zone มันโซนใหม่นี่หว่า มีอะไรนะมีเมื่อกี้ SD ปื๊ดลืมโซนไปแล้วปื๊ดลืมโซน ปื๊ดอยู่ต่อน่ารักมึงเอาเข้าต่อน่ารักคนเดียว ใครลืมโซนนะครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่ต่อน่ารักคนนี้
ผมมีโซนก้อน
ฮะ
โซนก้อน
มีคนบอกว่าสภาพร้านตอนนี้เข้าต่อไม่ได้แล้ว โทษกูถามตรงไปทำที่อะไรมา
พลาดควายไปตัวนึง เลี้ยงควายแล้วนั่งอยู่ในท้องอยู่เลย
อ๋อไม่มีอะไรกินควายเฉยๆแค่กินควายไม่มีอะไร ส่วนก้อนก้อน บ้านก้อนเปิดไฟเลย ฮะ อะไรนะ ไม่ชัดเหรอเอาใหม่ทำเหมือนยังไม่คุยนะ ทำเหมือนรีไวล์กลับไปใหม่เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรวันนี้กินอะไรมา
กูกินควายไปตัวนึง
เฮ้ยที่กินควายไปเอ้ยมีบ้านก้อนเลยครับ บ้านก้อนนะครับเดี๋ยวจะมีงานแต่งงานนะครับอ้าว โอมาแล้วราชาบอยครับราชาบอย สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเพิ่งมาถึงนะครับพอดีตอนนี้กำลังแนะ
ราชบอยผอมมากเลยค่ะ
นำต่อเอ้ยไม่ใช่ก้อนโซนก่อนคุณสุรชาติชาววังนะครับจะมีข่าวดีวันที่
ผอมมากเลย
เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เอาเชิญเอง
ที่10 ครับ10 ตุลา ที่โรงแรมลีวิน่าเฮาส์ครับ
ดีใจอะไรมันไปช่วยขนของย้ายบ้านเลย แต่งมารู้หรือเปล่า ไม่สุรชาติบอกว่าทุบกำแพงทุกห้องแล้ว เชื่อมถึงกันหมดเลย นะครับ10 ตุลานะครับใครว่างอย่าลืมเดี๋ยวมีอีก <coughs> ไม่หมดเลยเหรอ